สวัสดีครับผมชื่อนายธนากรนันตา วันนี้จะมาอธิบายความหมาย ความหมาย Armature Reaction Armature Reaction หมายถึงการเกิดเส้นแรงแม่เหล็กจากขดลวด Armature ที่เมื่อเครื่องกำเนิดไฟฟ้ามีโหลด โดยเส้นแรงแม่เหล็กจากขดลวด Armature ไปกระทำกับเส้นแรงแม่เหล็ก ที่ <coughs> ขั้ว ทำให้เกิดเส้นแรงแม่เหล็ก เกิดขึ้น ผิดเพี้ยนไป การเกิด reaction เอ้ย armature reaction เมื่อเครื่องกำเนิดไฟฟ้ายังไม่มีโหลด จะมีกระแสไฟฟ้าที่ armature น้อยมาก ดังนั้นเส้นแรงแม่เหล็กที่ แกนขั้วที่เกิด จาก ขั้วแม่เหล็กที่เอ้ยขั้วแม่เหล็กจะพุ่งออก จาก เส้น เอ้ย จากขั้ว N ไปขั้ว S ในเส้นทางตรงกันข้ามอย่างสม่ำเสมอ โดยเส้น เอ้ย ในเส้นตรง อย่างสม่ำเสมอ กันทั้งส่วนบนและ ส่วนล่าง ของขดลวดทั้งสอง
มาไอ้เว้นออกไปทุกวันภาษาไทยเลย แต่ก็เก็บไม่ ห้าร้อย
เมื่อเครื่องกำเนิดไฟฟ้ามีโหลด ทำให้ มีกระแสไฟฟ้าที่ขดลวดอาร์เมเจอร์โดยมีทิศทางการหมุน ในกลุ่มตัวนำและที่อาร์เมเจอร์ด้านซ้ายมือ ที่ตัดกับตัว N จะ เป็นกระแสเข้าและเกิด แรงแม่เหล็กรอบ ฐานนำในทิศทางตรงกันข้าม นาฬิกาเอ้ยตามเข็มนาฬิกา
หมายได้ตั้งเจ็ดหมื่นแล้ว ฟังเพลง
การแก้ Armature Reaction จากผลที่เกิดจาก Armature Reaction ทำให้ แรงดันไฟฟ้าหน่วย
ได้ห้าหมื่น
เหนี่ยวนำลดลงและ ยังทำให้เกิดปฏิกิริยา เกิดประกายไฟ ที่หน้าแปรงถ่านกับ ที่คอมพิว คอม คอมมิวเตอร์ ดังนั้น การแก้ Armature Reaction ได้ดังนี้ เลื่อนตำแหน่งแปรงถ่านโดยทำ เครื่อง เอ้ยทำการเลื่อนแปรงถ่านไปยังตำแหน่ง แกน ทัดใหม่ ก็ดีไม่ต้องมีอุปกรณ์ใดที่มาต่อเข้าเพิ่มเติมเพียงแค่เลื่อนแปรงถ่าน ข้อเสียต้องเลื่อนแปรงถ่านทุกครั้งเมื่อกระแสไฟฟ้า ที่อาร์เมเจอร์เปลี่ยนแปลงจึง ไม่เป็น นิยม ใส่ขั้ว หรือ เป็น ขั้วแม่เหล็ก เล็กๆ ที่
แล้วตอนที่พ่อให้มันกินน่ะ
แทรกไว้
คนละกำมังกันนะแต่มันกินน้อย
ซึ่งกลาง
สองอ่ะ
ขั้วแม่เหล็ก
ไอ้เงินก็กินหมดเลยแล้วตอนเหลือ
โดยที่ จะพัน โดยลวดทองแดงเส้นโตและ ต่ออนุกรม กับ อาร์เมเจอร์ พันขดลวดชดเชย ขดลวดชดเชยจะพันทองแดงเส้นโตๆและวาง ลงในบริเวณผิวหน้า ของแม่เหล็ก หากโดน หากมีตัวต้านทานหากมีตัวต้นและ ตัวปลายของขดลวดแต่ละชุด วางอยู่ผิวหน้า อย่างละครึ่งของแกนขั้วแม่เหล็ก
พรุ่งนี้มันต้องมีคนเอาหัวช่วยหนูแน่เลย
คอมมิวเทชัน การเกิดคอมมิวเทชัน คอมมิวเทชัน หมายถึง กระบวนการเปลี่ยนทิศทางไหลของกระแสไฟฟ้าในขดลวดอาร์เมเจอร์ เมื่อขดลวดอาร์เมเจอร์ชุดนั้นเคลื่อนที่ผ่าน แกน ซึ่งอยู่ในตำแหน่ง กึ่งกลาง ขั้วแม่เหล็ก เหนือและขั้วแม่เหล็กใต้อยู่ อยู่ ประชิดกัน ในพิธี ใน ในการพิจารณาการทำงานของคอมพิวเทชันโดย กระแสไฟฟ้าที่ไหล
คอยดูมันไม่ไปโรงเรียนนะมัน
ในขดลวดที่ต่อ อยู่กับ ที่ คอมมิวเทชันมี
จะต้องขวานที่วัด
คอมมิวเตอร์ มีการสลับทิศทางเวลาและแปรงถ่านก็เริ่มสัมผัส คอมมิวเตอร์ ที่ต่อไป ซึ่งพิจารณา
ใช่ ใช่ ไอ้กระบองเหียนนะลองไอ้กระบองเหียนไหนเนี่ย
ขอบคุณครับ